We will not be silenced. Hands off!
การประท้วงทรัมป์เนี่ยมันลามไปทั่วโลกแล้วนะคะแนนนิยมเนี่ยก็ดิ่ง ตอนนี้มันเกิดกระแสละว่าทรัมป์เนี่ยจะนำประเทศไปสู่ Great Depression อย่างเดิม บางนักวิเคราะห์บางคนเขาก็ประเมินว่าทรัมป์ทำอย่างนี้ เพราะรู้แล้วว่าอเมริกาไปไม่ได้ เล่นเกมอันตรายตรงนี้เนี่ยจะคุมสถานการณ์ได้หรือเปล่า การเจรจาช้านะม็อบมันโตก่อนนะกลายเป็นคลื่นมหาชนในแต่ละรัฐมารวมกันสุดท้ายเดี๋ยวทรัมป์เนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดีบีซัวเถาวันนี้ เราก็มาพูดถึงข่าวร้อนข่าวเด่นประเด็นดัง ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้ เพราะว่า ข่าวที่เกิดขึ้นในโลกในเวลานี้มันก็วนเวียนอยู่รอบของประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ไม่ว่าแกจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นข่าวเด่นประเด็นดังไปหมดนะครับ คนก็มองว่าทรัมป์ นี่เป็นคนบ้าหรือเปล่าทำไมแกทำอะไรแบบนี้ เหมือนกับว่ามุทะลุดุดันนะฮะทำอะไรแบบไม่คิด จริงๆแล้วเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยแกไม่ใช่คนบ้า นะฮะแกเป็นคนฉลาด นะครับสิ่งที่แกทำเนี่ยเหมือนกับมันมุทะลุดุดันแต่จริงๆแล้วแกมีแผนอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังนะฮะ การขึ้นภาษีของทรัมป์ที่ประกาศเนี่ยเมื่อเร็วๆเนี่ยนะฮะแกเอาแผ่น มาโชว์ ทำ list ให้ดูเลยในโลกนี้มาตรการภาษีมีใครจะโดนบ้างซึ่งอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วผมไม่พูดรายละเอียดนะเอาย่อๆก็คือว่า ทุกประเทศโดนหมดขั้นต้นเนี่ย 10% นะ 10% นี่ เก็บเป็นพื้นก่อนคุณจะมาจากไหนเป็นมหามิตรเป็นศัตรูอะไรไม่รู้ 10% ก่อน แล้วก็มานั่งไล่ดู วิธีการเขาจะคิดว่าประเทศไหนขึ้นภาษีมากประเทศไหนขึ้นภาษีน้อยเนี่ยเขาก็ใช้วิธีคำนวณอย่างนี้ฮะเขาดูจากขนาด ผลต่างของขนาดเศรษฐกิจของแต่ละประเทศที่ทำการค้าขายกับอเมริกาแล้วก็ดูที่ trade deficit ว่าประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้นะฮะได้ดุลการค้าจากอเมริกาเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มาหาผลต่างของขนาดเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆนะครับคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาอันเนี้ยมาคำนวณเป็นฐานภาษี หรือว่า tariff นี่มันก็คือ tax ชนิดหนึ่งนั่นแหละ มันเป็นภาษีที่เอาไว้คิดกับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ ปรากฏว่านะครับทุกประเทศโดนหมดอย่างที่ผมบอก แล้วที่ไฮไลท์สำคัญสำคัญเนี่ยที่โดนกันหนักๆเนี่ยนะฮะจีนโดน 34% นะครับ เยอะอยู่ไทยโดน 36 เวียดนามโดน 46 นะครับ ส่วนประเทศมหามิตร นะฮะมหามิตร <laughs> ยุโรปนี่เจอ 20% EU นะครับแล้วมหาสองมหามิตรแนบแน่นกับอเมริกา ในเอเชียเนี่ยก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นโดนไปประมาณ 24เกาหลีใต้ 25% รู้สึกว่าจะ 25% นะฮะใกล้เคียงกันไกลๆ2ประเทศนี้ทำไมอเมริกาถึง เล่นงานพันธมิตรตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้ยุโรปแคนาดาประเทศต่างๆเขาก็ไม่พอใจหามาตรการโต้ตอบหมดแล้วเกาหลี กับญี่ปุ่นนะครับก็พูดว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมาจับกลุ่มทำการค้ากับจีนละถ้าอเมริกาบีบเราอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีผู้นำสิงคโปร์ออกมาพูดน่าฟังมาก ก็การกระทำของทรัมป์ในการประกาศสงครามการค้าโดยการขึ้นภาษีเนี่ย มันทำให้ทั่วโลกเนี่ยเข้าสู่ภาวะการยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์เนี่ยซึ่งพึ่งพาการส่งออก นะฮะสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศ trading นะครับเขาทำตัวเป็น trader จะประสบความยากลำบากมากแล้วก็เป็นประเทศเล็กด้วยแต่ว่าสิงคโปร์ยังโชคดีซึ่งเรามีทุนสำรองเยอะเราจะปรับตัวยังไงนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ ครั้งนี้ฝ่าฟันให้ได้นะครับขอให้ประชาชนชาวสิงคโปร์เนี่ยพร้อมใจกันนะฮะร่วมมือร่วมใจอดทน ฝ่าฟันความยากลำบากที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่ง นายกของสิงคโปร์เนี่ยแกออกมาพูดเนี่ยก็ น่าฟังมากมีคนสนใจฟังเยอะนะฮะ ทั่วโลกเลยนะครับเป็นข่าวเด่นซึ่ง เทียบกับนายกของบางประเทศแถวๆเนี้ยพูดออกมาพูดอะไรคนก็ไม่ค่อยฟังกันเท่าไหร่อ่ะทีนี้กลับมาที่ประเด็นทรัมป์นะฮะหลังจากขึ้นแบบแทนภาษีเนี่ยไฮไลท์ ทุกคนจับตามองอยู่ที่จีนจีนนี่เดิมโดน 20% อยู่แล้วใช่ไหม 20% ก็อ่วมแล้วนะทีนี้มีโปรโมชั่นอีก จีนโดน 20% ใช่ไหมแต่ช้าก่อนหากจีนโทรเข้ามาภายใน10นาทีนี้รับภาษีเพิ่มไปอีก 3-4% กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 54% สินค้าจีน 54% จีนเขาก็บอกเฮ้ยเขาก็พร้อมที่จะทำสงครามการค้ากับจีนนะ จีนประกาศว่าจีนไม่ต้องการริเริ่มไม่อยากเห็นสงครามทางการค้าแต่ถ้าจีนถูกรังแกถูกกระทำก่อนจีนก็พร้อมที่จะตอบโต้ นะฮะอเมริกา add on เข้ามาจากเดิม20มาอีก 3-4 จีนก็บอกว่าจีนก็ตอบโต้เหมือนกัน ผมก็คิดภาษีคุณ 3-4% เหมือนกันของอเมริกาเริ่ม5เมษายนใช่ไหมจีนเอา4เมษาเลยก่อนหน้าวันหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้จีนเขาก็แบนนะฮะเขาก็จำกัดการนำเข้าขึ้นภาษี 15% ไปแล้วในส่วนของพลังงานคือถ่านหินและแก๊ส LNG ของจากสหรัฐอเมริกามารอบนี้เขาขึ้นภาษี 34% จากสหรัฐแล้วข้อสำคัญคืออะไร จำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายาก ซึ่งผมเคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้วว่าอันเนี้ย เป็นไพ่ตาย นะฮะของจีน ในการบีบสหรัฐอเมริกา จีนเขาก็ประกาศตอบโต้คุณ 3-4% ผมก็ 3-4% แต่ผมควบคุมแร่ธาตุหายาก ซึ่งทรัมป์ก็รู้เขาก็จะไปบี้เอากับยูเครนเพื่อหาทางออกอันนี้แล้วก็กรีนแลนด์นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ก็ยังไม่พูดถึงตอนนี้นะฮะแต่มันเกี่ยวพันกันหมดในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับทีนี้ พอบีบเรื่องพอจีนจำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายากปั๊บ ก็ขึ้นบัญชีดำของบริษัทสหรัฐอีกว่าเป็นบริษัทที่ไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็ไปลามไปถึงสินค้าเกษตรของสหรัฐนะฮะผลิตภัณฑ์พวกกระดูกไก่อะไรอย่างเงี้ยก็จำกัดการนำเข้าจากจีนอีก ซึ่ง ภาษีที่ทรัมป์ tariff ที่ทรัมป์คิดอ่ะคิดแบบหว่านแห ทุกประเภทแต่จีนเนี่ยเขาจำเพาะเจาะจงเขาจะตีไปเฉพาะจุดที่ อเมริกาได้รับการผลกระทบอย่างสินค้าเกษตรเนี่ยฐานเสียงทรัมป์นะฮะแล้วตีไปบริษัทผลิตอาวุธต่างๆ บริษัทสร้างโดรนที่ขายให้ไต้หวันเนี่ยเขาจะตีเป็นจุดๆนะฮะให้เขาจะเน้นตอบโต้เป็นจุดๆเขาไม่เน้นแบบหว่านแหแต่ทรัมป์เนี่ยหว่านแหไปหมดเลย นะครับทีนี้การกระทำของทรัมป์เนี่ยพริบตาเดียวที่ประกาศมาเนี่ยโอ้โห เงินเยนแข็งเงิน US ดอลลาร์แข็งแต่ตลาดหุ้นเนี่ยลงทั่วโลกเลยฮะแม้ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งบ้านเราในอเมริกาเนี่ย ของสหรัฐเนี่ย ลงมานะครับ GDP สหรัฐเนี่ยลงมาทันที 46% แต่อันนี้มันก็เป็นชั่วคราวนะเดี๋ยวเราต้องดูระยะยาวว่ามันจะ fluctuate ไงประกาศมาทีแรกเนี่ยคนก็ตกใจนะครับของโลกเนี่ย GDP โลกลงมา ก็ประมาณสักประมาณ 25-30% นะครับมูลค่าการค้าหดตัวลงเกือบครึ่งแต่ว่าโอเคละตรงนี้เป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวมันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ทำประกาศเนี่ย ไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดผลอะไรขึ้นนะครับทีนี้ในแง่ของนักวิเคราะห์เนี่ยทางเศรษฐศาสตร์เขาก็วิเคราะห์กันบอกว่าไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านั้นนะครับในสมัยก่อนที่อเมริกาเนี่ยเจอเข้ากับเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าการถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เนี่ยหรือ The Great Depression เนี่ยในปี 1933 เนี่ยในขณะนั้นเนี่ยอเมริกามีประธานาธิบดีชื่อฮูเวอร์นะครับตอนนั้นอเมริกาเศรษฐกิจตกต่ำก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาดีเพราะสงครามมันไม่ได้เกิดขึ้นในอเมริกามันไปเกิดในยุโรปยุโรปรบกันเนี่ยอเมริกาก็ส่งของไปขายนะฮะ ตัวเองไม่ได้รับผลกระทบอะไรเศรษฐกิจก็ดีแต่พอยุโรป หยุดสงครามโลกครั้งที่1จบไปละนะครับ ก็เกิดการฟื้นตัวเศรษฐกิจก็พัฒนากลับขึ้นมาใหม่ยุโรปก็ต้องการสินค้านำเข้าจากอเมริกาน้อยลง ยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือว่ายุโรปเริ่มผลิตสินค้าแล้วส่งกลับไปขายในอเมริกาในราคาถูกนะครับ อเมริกาก็ แย่นะฮะของที่ผลิตอเมริกาที่เดิมเคยขายได้เนี่ยก็กลับขายไม่ได้ก็เศรษฐกิจก็มีปัญหานะครับพอมีปัญหาเนี่ยประธานาธิบดีฮูเวอร์เนี่ยก่อนที่จะเกิด Great Recession เนี่ยแกก็ประกาศ กฎหมายมาฉบับหนึ่งเหมือนกับทรัมป์ทำอยู่ในเวลาเนี่ยขึ้นภาษีกับประเทศต่างๆทั่วโลกเลยทรัมป์แกไม่โง่และแกไม่รู้เหรอว่าแกทำอย่างนี้เนี่ยอดีตมันเคยมีตัวอย่างมาแล้วรู้ว่า แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยทรัมป์แกอ่านทรัมป์เนี่ย อ่านชั้นเดียวไม่ได้ แกรู้ไหมว่าแกทำอย่างนี้มันจะไปเกิดเหมือน The Great Depression สมัยก่อนแกรู้ว่า รู้แล้วทำไมแกทำอ่ะ อย่างที่ผมบอกไงบางคนว่าทรัมป์เป็นคนบ้าบางคนว่าสติไม่ค่อยดีแต่จริงๆอ่ะเส้นแบ่งของความเป็น คนฉลาดล้ำกับ คนเสียจริตหรือวิกลจริตเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะ บางทีเราดูไม่ออกนะฮะ คนฉลาดล้ำเนี่ยบางทีทำอะไรเหมือนคนบ้าๆบอๆ ผมกำลังคิดว่าทรัมป์ก็เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ไม่โง่หรอกนะคนระดับนี้เขามีข้อมูลเขามีกุนซือเขามีทุกอย่างเขาไม่รู้เหรอว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบจากอเมริกายังไง ใช่ไหมฮะแล้วทำไมเขาทำเราต้องมาวิเคราะห์กันตรงนี้ ไม่รู้เหรอก็ถ้านักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเขาอ่านออกว่าสิ่งที่ทำมันจะนำอเมริกาไปสู่ Great Depression อีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วทรัมป์เขาอ่านไม่ออกเหรอเขาไม่รู้เหรอแล้วทำไมเขาถึงทำอ่ะ ตรงนี้ต่างหากที่จะต้องมาวิเคราะห์กัน อย่างที่ผมบอกเนี่ยทรัมป์นี่คือพ่อค้าทรัมป์คือนักต่อรอง อ่านง่าย ครับ พูดง่ายๆอันนี้เนี่ยจากการวิเคราะห์ของผมเนี่ย มันเป็นการ ตั้งราคาโวยวายออกมาเพื่อให้มีการเรียกคนมาเจรจามาต่อรองกัน มาถึง บอกเลย สินค้าชิ้นนี้5 ล้านบาท สมมุตินะ ประเทศต่างๆก็บอกบ้าแล้วอันนี้ 50,000 ก็แพงแล้วนะคุณจะเอา5 ล้านใช่ไหม ถ้าเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยที่ไม่ใช่มหาอำนาจอย่างอเมริกาเนี่ยคุณมาตั้งราคาเงี้ยคนก็เดินหนีแล้วถูกปะ คนเขาก็ไม่คุยกันแต่อเมริกาเป็นมหาอำนาจ ประเทศต่างๆในโลกนี้ที่ยังค้าขายกันอยู่จะต้องพึ่งพาอเมริกาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะฮะหลายๆอย่างคุณยังใช้เงิน US ดอลลาร์ คุณยังต้องพึ่งประเทศที่มันมีความขัดแย้งกันเนี่ยจีนญี่ปุ่นยุโรปอะไร คุณยังต้องพึ่งอเมริกาในเรื่องของอาวุธในเรื่องกำลังทหารถูกปะเพราะฉะนั้นทำตั้งราคามาบอก5 ล้าน คุณก็ต้องต่อรอง ถูกไหมเพราะคุณตัดอเมริกาไม่ได้ คุณบอกเฮ้ยเขาขายกัน 50,000 บาทเองนะทรัมป์ก็บอกว่า เอางี้ เหลือ 500,000 5 ล้านลดลงเหลือ 500,000 แล้วเห็นป่ะเพื่อให้มีการต่อรองไง พอเหลือ 500,000 ปุ๊บ มันเริ่มจะคุยกันได้ละพอยุโรปพอญี่ปุ่นชักอึกอักอึกอักทรัมป์แกก็จะปิดเกมเลย แกบอกเอางี้เขาขายกัน 50,000 ใช่ไหมโอ้ขายหรือแสนเอาไหมแพงกว่าเท่าตัว แต่ถ้าลื้อไปซื้อร้านนู้นนะ มีปัญหาอะไรนะ อเมริกาไม่ช่วยนะ แต่ถ้าลื้อซื้ออเมริกานะ มันมีแถมแพ็กเกจนะเวลาลื้อไปมีปัญหากับใครนักเลงเอาหินมาเขวี้ยงบ้านลื้อนะหลังคาบ้านลื้ออเมริกาช่วยได้นะหรือไปซื้อเวียดนามเนี่ย เวลาลื้อมีปัญหา หรือพึ่งเวียดนามได้เปล่า หรือไปซื้อเอธิโอเปีย มีปัญหาเอธิโอเปีย เอาทหารมาช่วยลื้อได้ป่ะซื้อกับอเมริกาเนี่ย มันมีประโยชน์ ถึงจะซื้อแพงแต่ก็คุ้มใช่ไหมเกิดเรื่องอะไรเรื่องนู้นเรื่องนี้อเมริกาช่วยหรือแก้ปัญหาได้สารพัดใช่ป่ะ เงิน US ดอลลาร์ก็ยังต้องใช้ของอเมริกาอยู่ การทหารเอ่ยอะไรเอ่ยก็ต้องพึ่งพาอเมริกา นี่แหละ สิ่งที่ทรัมป์ประกาศออกมา อย่าไปกลัว เป็นการเรียก เพื่อที่จะให้มาเจรจาต่อรอง แค่นี้เอง แค่นี้เองนะครับ แต่ผลที่เกิดขึ้นในระยะยาวหลังจากนั้น เมื่อตั้งกำแพงภาษีแล้ว โอเคมันเอาเข้าจริงมันก็จะไม่ได้สูงเท่าประกาศหรอก ใช่ไหมฮะ มันจะทำให้สินค้าต่างชาติแพงขึ้นบ้าง แล้วระยะยาวภายใน 10 ปีเนี่ย อย่างน้อยอเมริกาก็ฟื้นฟู ดึงอุตสาหกรรม ดึงการผลิตต่างๆ กลับมาผลิตในประเทศนะฮะ ตอนนี้เวียดนาม ก่อนที่ทรัมป์จะประกาศเนี่ย เวียดนามบอกมาแล้วว่าจะลดภาษีนำเข้าสินค้าจากอเมริกา แล้วจะซื้อสินค้าอเมริกาเพิ่ม แต่ก็ยังไม่วายโดนไป 46% ไทยโดน 36% อย่างที่ผมบอกไปแล้วอะเวียดนามเนี่ยทำไมโดนเยอะกว่าไทย ทั้งที่ไทยเนี่ยพัฒนาเศรษฐกิจเจริญกว่าใช่ไหมเขาเอาตัว trade deficit เนี่ยตัวตั้งนะฮะและหาส่วนต่างกับขนาดเศรษฐกิจ ว่าประเทศไหนได้ดุลการค้าอเมริกาเท่าไหร่ แล้วถึงจะเอามาคิดเป็นภาษีตัวนี้เวียดนามถึงโดนหนักนะฮะจนกระทั่งล่าสุดประธานาธิบดีของผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ออกมาประกาศเลย บอกว่า ยินดีพิจารณานะฮะเรากำลังพิจารณาอยู่ว่าอาจจะลดภาษีนำเข้าอเมริกาเหลือ 0% เลย ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่า อันเนี้ย ก็เป็น step ที่ ดีในการเริ่มต้นการเจรจาและการความไว้วางใจระหว่างกันและกันนะครับเป็นไปในทางทิศทางที่ตรงนี้ต่างหากที่ทรัมป์ต้องการ แต่การที่เปิดตัวแรงแบบนี้แน่นอนมันก็มี ผลกระทบใช่ไหม มันก็มีผลกระทบตอนเนี้ย การประท้วงทรัมป์เนี่ย มันลามไป นะครับ มันไม่ใช่เฉพาะในอเมริกา <laughs> ตอนนี้มันไปทั่วโลกแล้วนะ ชาวอเมริกาที่อยู่ในเยอรมนีในฝรั่งเศสแล้วก็ในอังกฤษแล้วคนอังกฤษก็ออกมาประท้วงด้วยเนี่ยมันร่วมกันเนี่ย <laughs> บอกว่าไม่เอาทรัมป์ละนะไม่เอาละก็คือทรัมป์เนี่ย คะแนนนิยมเนี่ยก็ดิ่งลงมา เยอะเลยนะครับเหลือ40กว่าเปอร์เซ็นต์ 46% นึงไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือพูดง่ายๆว่า ตอนนี้มันเกิดกระแสละ ว่าทรัมป์เนี่ยจะนำประเทศไปสู่ Great Depression อย่างเดิมแต่อย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้อะ ไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นกลยุทธ์แต่เกมที่ทรัมป์เล่นเนี่ยเป็นเกมอันตราย นะครับอันตรายมาก นะครับ มันจะเกิด กระแสที่มหาชนแตกตื่นเพราะว่าคนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยข้อมูลเขาไม่รู้หรอกเขาก็ดูแต่ข่าวกระแสหลักเนี่ย แล้วเขาก็ เต้นไปตามนั้นน่ะเขาก็ ไม่รู้ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์คิดอะไรเขาเห็นเขาก็ดูจากปรากฏการณ์น่ะ ถูกไหมฮะพอขึ้นภาษีแล้วมันจะเกิดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะมันจะนำไปสู่ depression คนจะตกงานเงินจะเฟ้อเขาก็ออกมาประท้วงกันทรัมป์ เล่นเกมอันตรายตรงนี้เนี่ยจะคุมสถานการณ์ได้หรือเปล่า ในจังหวะที่เรียกประเทศต่างๆมา คุยรายตัวเนี่ย กับจังหวะกระแสความไม่พอใจของมหาชนที่มันกำลังจะก่อเป็นม็อบขับไล่ทรัมป์เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันต้อง balance กันให้ดี นะครับ ถ้าไม่งั้นนะ การเจรจาช้านะ ม็อบมันโตก่อนนะ ม็อบมันโตก่อนกลายเป็นคลื่นมหาชนในแต่ละรัฐมารวมกัน สุดท้ายเดี๋ยวทรัมป์เนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะทรัมป์นี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยศัตรูเยอะเหลือเกินนะครับ Deep State เนี่ยก็จ้องอยู่แล้ว จ้องอยู่แล้วอย่าเผลอคุณทรัมป์อย่าเผลอเผลอเมื่อไหร่เนี่ยผม พร้อมจะโซยคุณทันทีนะครับ แต่ว่าแกจะไม่เล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะอเมริกาทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันถดถอยไปหมดละ ถ้าไม่เล่นเกมเสี่ยงไม่กล้าได้กล้าเสีย ไม่มีลูกบ้าอย่างทรัมป์เนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ถ้าเดโมแครตเข้ามานะฮะ เนี่ยกามาลาแฮร์ริส โจไบเดนสไตล์นี้มันก็จะซื้อปัญหา ไปเรื่อยๆยืดเวลาไปเรื่อยๆซึ่งทรัมป์แกดูแล้วว่า คงอีกไม่นาน นะครับ อย่าง professor เมียชัยเมอร์เนี่ย ซึ่ง เป็นนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศชื่อดังเนี่ยเขาก็พูดออกมาแล้ว เขาบอกว่าณเวลานี้เนี่ยถ้าจีน จะเอาถ้าอเมริกาคิดจะ กำราบจีนหรือเอาชนะจีน ในด้านการทหารหรือด้านเศรษฐกิจเนี่ย ก็อาจจะสายเกินไปแล้วนะ มันควรจะทำมาตั้ง10ปี20ปีแล้ว คิดจะมาทำตอนนี้อาจจะไม่ทันแล้ว นะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ย ก็เป็นหมากเกมทางการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งเราจะต้องดูกันต่อไปว่ามันจะไปจบยังไง อย่างที่ผมบอกเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยเล่นเกมอันตรายมากนะฮะแกต้องรีบ จบรีบเจรจานะครับทีละลายทีละลายนะครับให้มัน เร็วที่สุด ไม่งั้นนะ ความไม่พอใจของคนที่ออกมาท้วงกันเนี่ยประท้วงกันนี่อย่าให้มัน แห่ลุกลามและเชื่อมในแต่ละมลรัฐละรัฐเนี่ยแล้วไปทั่วโลกเนี่ย นะฮะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะรวมตัวกันออกมาไล่ทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะครับอย่าให้มันไปถึงจุดนั้น รีบจบเกมตรงนี้โดยไวนะฮะ แล้วมันยังมีแง่มุม อื่น ของทรัมป์เนี่ยที่จะต้องมาวิเคราะห์กันต่อไปแกไม่ได้เล่นสงครามเศรษฐกิจอย่างเดียวแกเล่นได้หลายด้านเหลือเกินขยับอะไรในแต่ละประเด็นเนี่ยโหเป็นข่าวเป็นเรื่องหมดนะฮะไม่ว่าเรื่อง USAID ก็ดีนะ NED ก็ดีเรื่องVoice of America ก็โดนปิดไปแล้วนะฮะแล้วพอปิดแล้วข่าวอะไรมันก็ออกมาเยอะแยะแล้วแกก็จะรบกับ Deep State อีกก็ เอาไอ้ เรื่องเอกสารเรื่องการสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีนะครับ ออกมาเปิดเผยแต่จริงๆแล้วเรื่องเคนเนดีเนี่ยขอพูดนิดนึงก็ได้เพราะว่า อ่านดูแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นว่าใครเป็นคนบงการนะครับ คือพูดง่ายๆ ตีปี๊บ พูดใหญ่โตว่าจะเปิดแล้วนะเดี๋ยวจะโอ้โหเดี๋ยวจะอึ้งกันทั้งบางเลยพอเปิดก็เขาเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะ ก็มันก็เหมือนกับเป็นการ มันก็เหมือนกับกรณีนี้แหละเป็นการ เปิดมาเพื่อให้มีการเจรจาต่อรองกันว่าผมก็มีไพ่เล่นในมือนะคุณจะคุยกับผมเปล่า ถ้าไม่คุยเดี๋ยวเปิดหมด ถ้าคุยกันอาจจะเปิดแค่นี้ แพลมให้ดูก่อน ไพ่ในมือผมยังมีผมเปิดแค่นี้นะ คุณจะล้มผมใช่ไหมจะคุยกันเปล่าอะไรก็น่าจะเป็นอะไรทำนองขนาดนั้นทำนองนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะวิเคราะห์ กัน มาก็ใช้เวลากันมาพอสมควรนะฮะก็เดี๋ยวเราก็ติดตามต่อไปนะฮะประเด็นอย่างที่ผมเน้นย้ำมาตลอดเนี่ยต้องดูให้ดีว่าเกมที่ทรัมป์เล่นเนี่ยอันตรายมากนะครับถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวสถานการณ์มันจะพลิกและทรัมป์จะอยู่ไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่า อย่างที่ผมบอกเนี่ยเชื่อผมว่า เดี๋ยว จบเดี๋ยวมีการเจรจากันเนี่ยโอเคไอ อันนี้ไหม เขาขาย 50,000 ใช่ไหม ว่าขาย100,000ซื้อไหม แต่ถ้าซื้อของอเมริกาเนี่ยมีปัญหาอะไรอเมริกาช่วยนะ นักเลงเอาหินมาขว้างบ้านหรือเดี๋ยวอเมริกาจัดการให้ ไปซื้อกับเอธิโอเปีย 50,000 จริงแต่เอธิโอเปียช่วยไม่ได้นะมีปัญหาอะไรช่วยไม่ได้นะเอาเปล่า อันนี้ชาติต่างๆก็ต้องมาคิด <laughs> ว่าจะทำยังไงครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องต่อเรื่องวิเคราะห์เรื่องทรัมป์ต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร